ลิฟต์เท่านี้ ฮะนั่งงูเหนื่อยฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจ๊กเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอาได้ป่ะนี่ ได้แล้วนี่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 เห็นป่ะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ววันนี้เทงกับเฮอป้าผู้ไทยน้อยเป็น โค้งเขามาจับบังโอ้ อิ่มอยู่เนาะสองคนมันนี่ นะสบายดีมื้อนี้ย่ำเช้าๆพี่น้องเอ้ยค่อยกำลังสีผ้าเดียวจะไปหน้ามันนี้นะมาแล้วก็มาแวะเอาน้ำ ไปกินพี่น้องน้ำน้ำลิ้นน้ำย้อยนะ น้ำย้อยจะมันมาย้อยมาเชื่อเพราะกินมันก็แซ่บดีน้ำสะอาดพี่น้องมันปลอดสารพิษนะ เมื่อหมู่บ้านนี่ก็สิมากินน้ำมันลิ้น
สบายดีมื้อนี้ก็ มาหน้า
จะไปหน้า
อย่าไปหน้า
อืมเลิกแล้วเบ้าเต่าเฮนมันนี่
เลิกละ
อืม เลิกเฮนไปหน้าตอนสายเนาะ ไปไปนี่ พี่น้องเอ้ย สิมาตักเอาน้ำลิ้นนี่ไปกินแต่หน้านี่ มันลิ้นมาแต่ทางเลิกนี่ โอ้น้ำเป็นแต่แซ่บมาเลย แต่มันมาทางเลิกแล้ว มันมีทางมาแต่มันลิ้นจุกๆเลย ตุกโต้งเอาก็สบายเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ใดบ่ได้เพิ่นเลย น้ำใสๆเลย แต่มันก็ใสสะอาดดีอยู่เห็นไหม ซ้ำน้ำอนามัยเลย ถ้ามันมีบ่ได้ใดเลยเนาะ ตักไปเมียนกินแต่หน้าพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าเฮาน้ำแห้งแล้วเดี๋ยวนี้มีน้ำกิน
ไปหน้านี่ก็อาบน้ำและกำลังไปเหนียว
อืม
เฮานะ งู นะ
อืม
มด
บ่าวไทยน้อยเพิ่นก็มาน้ำตั้งน้ำไปหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
รถกระลม
เฮ้อ
รถกระลม
รถลม โอ้มาตั้งเอาน้ำเล่นพี่น้องเอ้ย ตั้งเอาน้ำเล่นนี้เมื่อไปกินแต่หน้า
กับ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 
อะไร
ตอนนี้นะเฮาไหลมากินนี่นะ
ไป
ไหลกับคนขี้ไหลเยอะฮะ ฮุบ ฮุบ ฮุบ
ปั๊มรถทิมนั่นนะ
บ่ได้ปั๊ม
เอาแล้ว โหนี่ เตะแล้วบ่ฮะนะ
นะ
เอาก็ฮอดหน้าเรียบร้อยนี่ว่าบ่ถ่ายเพิ่นก็ลงตะรถเลย มันสิจอดรถไว้นี่เนาะเพราะว่ามันบ่มีทางฮอดฮอดอยู่ทางฮอดเทงพวกก็ฮอดเฮือไปเทงพุ่นบ่ เอาเทงพุ่นเนาะรถนะโอ้น่ะมีน้ำอยู่หั่นมีน้ำทางฮะ จอดปะบัดนี้ น้ำอยู่หั่นทันเฮง อ่ะ ไปบัดนี้ เมื่อเทงพี่น้อง ไปเบิ่งโง่ก็ยันโง่ได้รู้หรือบ่ได้เลิกแล้ว มาหน้าก็เป็นเย็นสมออยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนแล้วเข้าแล้วน้ำแล้วแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะ ทงหน้าก็มีแต่ทงเฟิงแต่เชื่อ มานี่ฮะจะไปเบิ่งโง่ว่าผู้ยามันได้รู้เช้าวันนี้จักมันได้มาฮอดแล้วก็สิไปเบิ่งโง่ก่อนพี่น้องไปจอบเบิ่งโง่ก่อนเพราะว่าผู้โง่เป็นเฮามาปล่อยโง่เมื่อเช้าเนี่ยผู้เป็น ยามันได้รู้นะแต่ว่าจักมันสิได้ฮู้มันบ่ได้ไปเบิ่งก่อนพี่น้องกลางทงเดี๋ยวนี้ก็ค่อยไปกับแปนก้างป้างเห็นแต่ต่อเฟิงพี่น้องเอ้ย คนแล้วเข้าแล้วน้ำหมดละสิเริ่มเข้าไป สู่โซนมันแล้วตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ย บ่มันได้ก็ยังบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ผู้เว้นแต่เชื่อนี่ นะโง่ก็ยังบ่ได้ เพราะว่าคือว่ามึงมึงมื้อเช้านี่คือว่า เป็นหางงองงงงอย่าว่ามันสิได้รู้ แต่ที่แท้ยังบ่ได้อยู่พี่น้องบ่บ่หึงได้เนี่ย คือแหละ โง่ก็มันบ่พี่พี่น้องว่าเพราะว่าโง่หิวยานะ คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะ สิปล่อยไปเฮามันหากินน้ำไปหากินน้ำก่อน ปล่อยไปเฮามันหากินน้ำ แมลงเฮาก็ไล่มาพูอีกคือเก่า ตอนนี้มันเทงแล้วพี่น้อง เฮาแกงโง่แล้วก็ สิเลาะมันเทงเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ฮู้สิกินง่ายไปแล้วแหละมันนี่มาสายเลย ยามมาโอ้ตะเฟิงห้าวยามพี่น้อง ยามก็ควัก งูงูงูทุกคนนะนะค่อยรออันนี้ไปเห็นงูเฮ็ดได้สิได้มันได้สิ งูหลังเอาหูแล้วหลังหูแล้ว โอ้เอาหูโหนี่พี่น้อง งูงูสิงงูสิงพี่น้อง โอ้ ขึ้นไปเอาเสมลงมาขุดชนว่าพระไทยน้อยมาขุดก่อน นี่นี่นี่เข้าหูนี่พี่น้องเอ้ย โอ้อัดเว้นอัดเว้น เราอัดโอ้ อัดเว้นสักหน่อยพี่น้องเอ้ย งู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  งูสิงไปเด้องูสิงโอ้ยเลาะหุ่นมามานี่เห็นงูสิง สิงหน้าพี่น้องเอ้ย อัดเว้นนี่มันเข้าหูนี่ พอมันจะฮอดเทงแล้วนะ ก็เห็นเทงแล้วเอิ้นป้าผู้ไทยเอาเจมลงมาก็ ขึ้นไปเอิ้นน้ำป้าผู้ไทยก็ บ่าวไทยน้อย บ่าวไทยน้อย เจ้าล่ะ โอ้นอนหลับแล้ววะ ฮะ ไปขุดงูไป หน้าเฮาล้อมมาเมื่อกี้นี่เห็นงูเฮาหุ้มโหฮะ เห็นบ่
เอาห้องไปนั่งบ่
บ่เอาหญ้าทงนะเอาโทเซมนะเด้เอาเอ็ดเพื่อเซมเอาเอาเซมไปขุดงูไป เฮาเห็นงูงูเฮาอัน งูลำโพฮะ ไปขุดเอาไป โอ้อะ ฮะ เจ้าแหละ
เอาเลยเอาเอาโง่ โง่นะ
เออโง่เดี๋ยวฉันได้ซ้ำไปไปขุดงูไป
เชื่อเสม
น่าน่าเซมนะเอาไหม
มาเสม
เซมตัวนั้นบ่เฮาเอาตัวนั้น เดี๋ยวไป ขุดงูคนนี้โอ้ยได้คะแนนหน่อย
มากระดุนเลย
เอาไปเอ็ดเพิ่มมาทุนขุดเนาะ
อีปูเขาว่าเอามากระดุนเนอะ
เออเอามาทุนที่เราเพื่อเรา แล้วไปไว้ได้จ้ามันไปใช่ไหม โอ้ยเอาอาร์ตเวนทันนะ โอ้ยางไปผู้คันนี้แหละ ซื้อซื้อซื้อนี้แหละซื้อนี่พี่พี่พี่ พี่ เออ โอ้บาปได้น้อยไว้แท้นี่ โอ้ยได้คะแนนน้อง อยากไป เฮ้ยนะนะเอาอัดเป็นฮะ เคยหอดแล้ว นี่ต่อหน้านี่แหละนี่ นี่นี่นี่เขาอัดไว้ได้นี่นี่ นี่นี่นี่พี่พี่ เขาอัดไว้ได้นี่เห็นปะ เขามาเมื่อกี้ได้เห็นเนี่ยนะอัดไว้แล้วนะ นี่
คุณแล้วนะ
ขุดรถ
เอาได้
เบิ่งได้ระวังได้ เอาอีท่านมันท่านนั้นเนาะดึงอ้อเชออันดึงดึง ดึงอ้อยานั้นนะ เขาอัดไม่ได้เน็ตไปเลยหรอกนะมันเคยเออ เออ ดึงออกมา เออขุดรู้ป นี่ ตัวขุดจังน้อยนะจะขุด เอาหันเลยเอาหูนั่นแหละ
หูนี่นะ
เออขุดรถ จึงแหละมาเอาขุด ขุดบ่ได้เฮาสิขุดบ่นี่ โอ้ย หูหลายหูแต่นี่มันอยู่หูเลยเนาะ ลิบพอนี่ ไปทางเลยเด้ โอ้
หูใหญ่อี
หูใหญ่แท้เนาะ ไปเลยเด้อนี่นะ เข้าบัด มานั่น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 เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่โน่อยู่โน่ เห็นแล้วบ่เห็นบ่
ชิโร่
บ่ใช่หน่อยเห็นบ่
ชิโร่
โอ้โหเข้าเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้วมัดอันพอแล้วพอแล้ว เนอะพอแล้วนะ
เออ
เนอะนำนะ ค่อยๆนะ มีหูซอดบ่เนาะ มีแล้วเนาะ
เออ
นี่
สอดเรื่องนั้นนะมะ
บ่บ่ได้ซอดตัวนี้ตันละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหอยู่โอ้
เห็นละ
วางก่อน
โหมัน
วางก่อน เออ เออพอแล้ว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  นั่นนั่นงูเหนื่อยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจ๊กเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอาได้ป่ะนี่ เห็นป่ะ
เห็น
อย่ามาคือเครื่องกองนะมาพี่นะได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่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 เห็นป่ะ โอ้ มาแล้ว มาแล้ววันนี้โอ้บ่เยอะบ่เลอะเนาะคือบ่ใหญ่นะมึงเห็นลังเขาเนาะ โอ้โห ยับไม่บัดนี้ เห็นเห็นเห็นหมดป่ะ เห็นหมดป่ะนี่ทุกคนมาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยมาหน้าตอนสาย
ปะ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 
มาหน้าตอนสายว่าสิบ่มีกินนี่ทุกคน มาแล้ววันนี้มาย่ำสาย มาหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากระเป๋าใช้น้อยได้ มาเลาะไปจอบโง่เอาโง่ได้รู้ผัด บ่ได้มาแล้วเลาะมานี่ไปเห็นงูชิงชิงหน้าพี่น้องเอ้ยนะมาเอาหูนี่ก็เลยขุดเอาจกเอากระเป๋าใช้น้อยแต่กระเป๋าใช้น้อยเป็นมือกองวันนี้นะ <laughs> วันที่เฮาสิขึ้นไป ต้มเอาเนาะ ต้มเอางูชิงน้อยนี่เนาะ นี่อยู่แล้วสองคนเนาะ โอ้เบาไทยน้อยเอาของข้อแล้วมีญาติล่ะ
บ่ได้ยานนะ
เออตะ เฮ็ดเลิกกินแต่เฮามาที่สองคนมานี่
ต้ม
ต้ม อืมตะไป ขึ้นบาดนี่โอ้ มาเลยไปขึ้นเทงพอเลย เฮายังเอาถุงเฮานะนี่ถุง โอ้เบาไทยน้อยเอาของข้อเลยนะนะ พอได้กินพี่น้องก็มาหน้ามันนี้มานงูพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินตะเฮิงแล้วต้มงูสิงนี่ งูสิงยามนี้มันจะมั่นได้เพราะว่ามันเป็นเดือนสิบเอ็ดสิบสองนะ โอ้ บ่าวไทยน้อยเป็นเอาของข้อรถนั่นนะ มียานเลย ฮะ มียานงูสิงเลย เออ ส่วนพี่น้องมากินน้ำไหมสมัยนี้
มาพี่น้องมากินงูสิงน้ำกัน
โอ้ ไป ฮอดเทงแล้วบัดนี้
ดู
ป้าแล้วเลย ป้าให้มันบิดแล้วเลยป้ารถห่างมันเด้ ฮอดเทงก็คือป้าผู้ไทยน้อยเป็น โค้งเขามาจับบังโอ้ อิ่มอยู่เนาะสองคนมันนี่ เนาะ
ตัวเดียวนะ
ต้ม อืมไอ้ตะเดียวโอ้ตะเดียวก็มันตะมีเยอะไปแล้วมันพอกินอยู่เนาะซ้ำนี่ เนาะ
คุณโดนได้เสอะให้แน่
เออ มันไม่ได้อีแล้วมันหมดตะเดียวนี่ ชีดังฟืนดังไฟจี้พี่น้องจี้แล้วก็ต้มสองคนมันนี่อาหารดีแล้วมันนี่พี่น้อง กับบ่าวผู้ไทยน้อยได้สิต้มแจ่ว บ่ได้กินมาแต่หึงแล้วคือว่าต้มสวาวะต้มสวาเครื่องหอมเฮาบ่ครบเนาะ ต้มแจ่วเนาะ
เฮาบ่ตั้ม
ไฟเฮาก็ดังบัดนี้ ควันสิชุยแล้วบ่าวผู้ไทยน้อยเป็นนางเฝ้า งู
เอาเลยล่ะ ติดงูละ
บ้าจีเจอได้
นี่จะเจออะไร
<laughs> บ่าวผู้ไทยน้อยจัดการเลยจี้เลย
เออตีกระตอดปิ้วมั้ง อูได้บ้าง อูได้บ้างยัง บังค่ายผู้จีน บัง บังผู้จีน
จี้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอองูนะ จี้ขึ้นไปชะแล้วก็ต้มมันนี่นะ บ่าวไทยน้อยเพื่อกันหนังอีเงิน คงไม้เฉยอยู่นี่ท่านจะเข้าเปล่า ฮะ เยอะละ ลมวีดหนาวพี่จ้อยพี่น้อง งูก็ตัวใหญ่ผมไม่ได้มีแต่ได้แต่น้อย
โอ้ย
ลืมตีเลยนะ
เออ
มันตีนะ
อย่าเอาไปใส่มันนะเด้อเฮาเยอะ เฮาเยอะแต่นัก ก้นมันจะเอานะหัน ก้นมันปัดเอาอีผู้ เอาไอ้พวก
เราก็ตัดเป็นท่อนแล้วล่ะได้หลายท่อนต้นเนาะ
อืม
โอ้
สิบทอน
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดท่อนพอได้ หม้อต้มก็บัดนี้พี่น้อง
ที่
แป้งนัวเซอร์พี่น้อง ตอนนี้กระเทียม อืม นี่ เอาอันนั้นไหม โหชิเคอร์เฮ้ย นั่นยืมอันทงนะ โหชิไข่โหชิไข่ อืมใส่น้ำ อืม นี่ซีไข่พี่น้องโหชิเคอร์ เดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้องลงไปค้างบัดนี้ เออ ไฟก็ลุกทึดๆแล้วบัดนี้ หนังเต่าพี่น้องเต่าฟืน เป็ดไก่กะนอน ทากินข้าวละ เบอร์พักก่อนพี่น้อง เบอร์พักโบพักหอม ทุ่งนาเงียบแล้วสูงนี่พี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศมันนี่ก็เมื่อเช้านี่ฝนตกเลยพี่น้องฝอยน้อยนึงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยย่าแล้วแดดแล้วบัดนี้ น้องสิไป ได้กินต้มงูได้สองคนกับบ่าวไทยน้อยแห้งพี่น้องเอ้ยนี่ ปูผักก็จักมันที่ท่าน ก้อยจักมีท่านได้ก้อยพี่น้องเอ้ยผักกำลังงามเลยเดี๋ยวนี้นะนี่ แล้วเข้าแล้วจะได้ปูนี่ ผักหอม ตัวนั้นเป็นผักกาดผักกาดเฮาบงอ่ะนะโอ้ โอ้โหกำลังงาม เออซอยเบิกผักโบกก็พี่น้องเอ้ย ผักหอมเขาก็เอา แล้วละพี่น้องเอ้ย หมดเลย ปล่อยไปแล้วมันได้ใช่ หมดละ ถาดแล้วบาดนี่ลมพัดก้นหม้อเอามาโบงนะ
เยอะนำ
อืม
พวกอีกำลังตัวหมอแล้ว
สลดหมด
เขาก็อิ่มแล้วเขากูเอง ขอนิ้วกว้าง ผักมา
ละป๋อง ถูกไหม
บัว
เบแตงหน้าเดือประตูนะ
เอามาสิสิเบิ่งตอนนี้
ชิมดู
สิเบิ่งตอน
ชิมอร่อยไหม
อะไร
มันเอาบีมันออกก่อนมันแซ่บี
เชื่อไหม
ดำดำ ตั้งเห็น
มันเชื่อละ
แช่แพ้
ดอกขาอะไร
ดูนะ
ข้าวซีม
ชิมดู
เออ
แซ่บป่ะ
ซีม ซีมต้นได้ นี่เอาอยู่
นี่ตรงหม้อไหม
อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แซ่บป่ะ <laughs> ตักก่อนพี่น้องเอ้ยมา
พ่อวักหนังนะมาว่างอยู่นี่แล้ว เฮาไม่ได้มัก ฮึฮะตักเอง ตัวตัวตัว
ไป
มา
มันก็ตก
กระตุก
ไปเทินวับเนี่ยไม่ได้กินเด้
กินซะ
ตั้งนี้เลย อย่าไปอีกอย่าไปอีก อ่า อ่า มา
เขาพอเสียวอ่า
กินปะ ฮะมา
เนี่ยห่าง
มาพี่น้อง ต้มงูมานี่ย่ำเทงพี่น้องเอ้ยนี่
เสื้อห่าง ห่าง
อืม งูสิงพี่น้องงูสิงหน้า
เสื้อห่าง
อะไรหามาหันแล้ว จำมึงดูเป็ดจะกินบ่
ห่างห่าง
ห่างชิลมีนั่นนะ นะ
ห่างบอกเงินนะนะ
นะ เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวน้ำกันมานี่
แซ่บแซ่บ
มามา
อีปูล้างแล้วซะ
น้ำแล้ว ผู้น้ำอยู่ผู้
เราเห็นห่าง น้อยๆมากินไปใช่ไหม สักตาย
พี่น้องมากินข้าวนะ
มาพี่น้องมากินข้าวลงกัน กินงูสิง งูสิงหน้า
แซ่บบ่
ใช่ ชิมน้องมาบ่
นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มงูสิงมัน มันกินจะหง
สิงไปแล้วสิงหน้า นี่นี่นะบ่
ใช่ไหม
มักเอ๋เช่
เอาไหมเขาล่นแก้วนี้ อืม ครับผม
ป้า สีนี่ มีอิ่มเนาะ
แซ่บบ่ เฮ้ย
ไปตักได้ได้ซีนมา
นี่เด้ตักมานะ
เราหมดเลย
อืมทุกคน เอามา กินข้าวแล้วก็ลงมาหามัดโหพี่น้องเอ้ยมาเอานี่เห็นงูโปะนี่โอ้ นี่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  โอ้ ค่อยเน้นไปนี่โอ้นี่นี่ อะไร ติงไหม โอ้ งูโปะพี่น้องเอ้ย
แหลนละแม่
โอ้ย
คือครับ มันไปได้
โอ้เฮ็ดเลย อย่ามาเคอะโอ้ย ไปไกล อืม โอ้
ไปมันว่าไป
จงอ่างพี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้ ก็ตรงงง อืม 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 เห็นบ่พี่น้อง โอ้โป๊กพี่น้องเอ้ย นี่ ลงมามาโถยามแรง หลังจากเขากินข้าวยาแล้วเนี่ย เขาก็ค่อยกับบอกกล้าจับได้เพราะว่ามันมันทันได้ตัดโหมัน
จอนไปเลยดอน ตัดข้อทิมเลย ตัดข้อทิมเลย
นี่อ่อนหันอะไร
นี่เอาแล้วมันลงโลกปั้นคนลงได้นี่นะ
โหหัดนะ
ตาโทและงูมีพิษเลย นี่เนาะได้สองโตแล้ว ตัวรอบแรกก็ได้รอบเทก็ได้
ได้สามโตแล้วนะ
สองสามเสีย ในงูแล้วก็เอาไทยน้อยเพชรหดผักบ่ฮะ ซ้อมขี้ตาผักไปหน่อย ผักหางกระปูยังพนันใหญ่ไปเลย ไหนบ้า โอ้มาไทยน้อยเป็นหดผัก คอยกระมัดโหแล้วแล้วก็สีไปหาโง่หาควายผู้ไปหน่อย
แล้วก็มา
หาควายก็ อ่ะพี่น้องโอเค เอากินข้าวกินน้ำกินอิ่มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เขาก็ <coughs> มาหน้ามันนี้ก็ว่าสิบ่มีกินพี่น้องขึ้นมาแต่เบิ่งโง่อัน ว่าโง่สิได้รู้ผู้เว้นประมาบ่ได้ บองวังสิมากินต้มน้องโง่มันนี่มาพอบ่ได้เลยได้ขึ้นเลาะมันมาหันไปเห็นงูสิง ลังเฮางูพี่น้องเอ้ยพาได้โคตรเนาะครับบ่าวผู้ไทยน้อยไปได้ฮะสำหรับคลิปนี้ขอจบซ้ำนี้ มีคลิปหน้าพอกันไหมขอขอบคุณขอบใจผู้ที่ตามนะครับส่งมาแต่ต้นจนจบอ่ะไปก่อนพี่น้องเราลุ้นอีกคลิปหน้า